ดอกไม้ยังรู้จักเปลี่ยนสี วันเดือนปีชั่วโมงนาทียังไม่มีสิ้นสุด ชีวิตมนุษย์เราก็ย่อมเปลี่ยนแปลง
कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्मफलहेतुर्भूर् मा ते सङ्गोऽस्त्वविकर्मणि।
ลูกตุ้มนาฬิกามันแกว่งแสดงว่านาฬิกามันเดินมันบอกให้เรารู้ถึงชั่วโมงนาทีทุกนาทีที่นาฬิกามันเดินชีวิตมนุษย์เราทุกๆคนก็ต้องดิ้นรนไปตามกาลและเวลานาทีชีวิตเป็นนาทีของความเปลี่ยนแปลงชีวิตมนุษย์สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในนาทีเช่นนาทีนี้กำลังทุกข์อีกนาทีเกิดฟลุกความสุขเข้ามาแทนที่มันเปลี่ยนได้แม้กระทั่งเพียงเสี้ยวหนึ่งของวินาที นาทีชีวิตรานบูรสร้างบทบริษัทเอกรัฐจัดจำหน่ายทั่วประเทศไทย นับตั้งแต่ผู้พากย์ได้พากย์ภาพยนตร์อินเดียเรื่ององคุลิมานไปแล้ว ยังไม่เคยรับพากย์ภาพยนตร์อินเดียเรื่องไหนอีกเลยเพิ่งจะมารับพากย์ภาพยนตร์อินเดียเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สอง ภาพยนตร์เรื่องนี้มีความยาวถึง3 ชั่วโมงกว่าแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ใดไม่ได้ดูตอนต้นๆของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายเพราะเริ่มต้นจนกระทั่งถึงตอนปลายเขาขมวดท้ายของเรื่องไว้อย่างชนิดหาดูได้ยากจากภาพยนตร์เรื่องใดๆ ดาราพันธ์กับวันทนีย์พากย์ วันนี้เป็นวันทำบุญวันเกิดและเปิดห้างใหม่ของในห้างใหญ่ลาลาเคดนาถและบุตร ถึงห้างใหม่ของเราแล้วลูกเอ้ยเอาราชูลงไปก่อนลูกแล้วก็รับน้องนะลูกนะบาบลูลงไปลูกให้พี่ก็รับอย่างนั้นไปเข้าไปในห้างใหม่ของเราเลยลูกเข้าไปออกมาแล้วนะครับในห้าง โอ้ลักษมีจองขวัญหวานใจพี่น้องนี้อมพนำทำไม่รู้ว่าน้องยังสาวยังสวยสำรวยหรูพี่ก็ยังเป็นหนุ่มอยู่คู่กันดี <laughs> นี่ลักษมีสวรรค์ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ก็คงไม่ทรงสำราญเท่ากับที่พี่สร้างอาคารน้อยๆของเราในวันนี้น้องจะได้เห็นว่าพี่จะสร้างอะไรต่อไปให้น้องอีกในวันข้างหน้าพี่ไม่ได้หยุดยั้งแต่เพียงเท่านี้นะต่อไปพี่จะสร้างเวียงวังให้มันงามสง่าและจะซื้อรถยนต์คันมาหึมาให้น้องขับขี่หรือเวลาที่พี่ขับขี่รถยนต์พาน้องกับลูกๆไปเที่ยวตามถนนหนทางชาวบ้านเขาเห็นก็ได้บอกว่านั่นแน่ท่านมหาเศรษฐีลาลาเคดนาถผู้ที่รักลูกรักเมียเป็นชีวิตจิตใจมาโน่นแล้ว
อะไรกันเนี่ย
ลักษมี ลักษมีเธออยู่ไหน ราชูเอ้ย ราชู บาบลู มุนาไปอยู่ไหนกันหมดลูกโอ้ย ลักษมีราชูเอ้ยโอ้ย เพียงเสี้ยวเดียวของวินาที ชีวิตของเศรษฐีก็กลายเป็นยาจก สมบัติพัสถานอันตรธานไปกับภัยธรรมชาตินั่นคืออำนาจของแผ่นดินไหว
कल जहां बसती थी खुशियां, आज है मातम वहाँ। वक्त लाया था बहारें, वक्त लाया है खिज़ां।
ซากสลักหักพังยังเกลื่อนกลาด เคดานาถย่ำอิดโรยหิวโหยให้ เที่ยวเสาะหาลูกเมียละเหี่ยใจ เมียก็อุ้มลูกไปเที่ยวหากัน
वक्त से कल और आज, वक्त की हर शय गुलाम, वक्त का हर शय पे राज।
ลูกคนกลางมีผู้ชุบอุปถัมภ์ กินอิ่มหนำมีของเล่นเป็นสุขสันต์ ลูกคนโตถูกเฆี่ยนตีทุกวี่วัน ให้ผู้คุมคอร์รัปชันมันทารุณ นอนอีกแล้ว
वक्त की गर्दिश से है चांद तारों का निजाम, वक्त की गर्दिश से है चांद तारों का निजाम। वक्त की ठोकर में है क्या हुकूमत क्या समाज, क्या हुकूमत क्या समाज। वक्त से दिन और रात, वक्त से कल और आज, वक्त
ตัวในห้างตกยากเหยียบซากป้าย พลิกขึ้นดูใจหายไฟยังกลุ่นตำรวจเห็นเวทนานึกการุณ
की पाबंद
สมองหมุนนึกย้อนหลังคราวมั่งมี
वक्त की पाबंद है आती जाती रौनकें।
ลูกคนกลางหลับสบายในเตียงหรูลูกคนโตนอนคุดคู้ไม่เลือกที่ลูกคนเล็กอยู่กับแม่แย่เต็มทีพ่อทู่ซีกลากกรำย่ำทรมาน
वक्त से कल और आज, वक्त की हर शय गुलाम, वक्त का हर शय पे राज।
आदमी को चाहिए वक्त से डर कर रहे, आदमी को चाहिए वक्त से, कौन जाने किस
ต่างพลัดพรากจากครอบครัวเอาตัวรอด พ่อยังปลอดเซซังหอบสังขาร เมียกับลูกคนน้อยพลอยทรมาน กรรมบันดาลยังไม่รู้ดูกันต่อไป
की हर शै गुलाम, वक्त का हर शै से राज।